ก็มีสัญญาณดีที่ทางภาคเอกชนเขาไปคุยใช่ไหมฮะ
ครับ เขาคุยก่อนหน้านี้แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้วตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนนั้นเขารู้เลย
อ่า ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าแหล่งผลิตปุ๋ยโดยเฉพาะยิ่งปุ๋ยโพแทสเซียมซึ่งมาจากเบลารุสเหนือยูเครนขึ้นไปเนี่ยมันต้องผ่านยูเครนลงมาลงทะเลดำ
ครับ อืม
200,000 ตันที่เป็นปุ๋ยโพแทสเซียมเนี่ยมันมาไม่ได้เลยฮะ
อืม
อืม
เนี่ยฮะ แต่ทีเนี้ยเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ไหวเอาแล้วนะเจอแบบนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
ราคาปุ๋ยเคมีปรับพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องเป็นประวัติการณ์
อืม
เกษตรกร
อืม
ปรับตัวยังไงมีข้อเสนอยังไงอ้าววันนี้พูดคุยกันครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย
ครับ อืม ครับ ครับ
คุณปราโมทย์เจริญศิลป์ครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับนายกครับ
สวัสดีครับบ้านสวัสดีครับ
แหมนะชาวนาก็พอจะรู้ว่าเอ๊ะมันข้าวเครื่องน่าจะราคาดีแล้วมันเจอปุ๋ยแพงงี้นะมันมหัศจรรย์พันลึกเลยมันจริงไหมที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปุ๋ยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้น20-30%แต่มันขึ้น100-200%แล้วใช่ไหมท่านนายกอืม
ครับ ครับมันขึ้นเกินเท่าตัวครับ
เกินเท่าตัวมันไม่ใช่ขึ้น 20-30%นะท่านผู้ฟังนะ
โอ้โห
คือ
ครับ
เราฟังจากกรมการค้าภายในเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยจะอนุญาตให้ขึ้นราคาปุ๋ยแล้วแต่จริงๆก่อนหน้านี้มันขึ้นมาเป็นเท่าแล้วนะ
แสดงว่าสมมุติว่าจากเดิม
ครับ
อืม
100นี่ก็คือขึ้นมาเป็น200กว่าอย่างเงี้ยเหรอน้าเหงา
เอาง่ายๆอย่างนี้นะท่านนายกลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าสักปี63
ครับ
64เนี่ย
เออ
ปุ๋ยยูเรียเนี่ยกระสอบเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นก็700-800
700-800
700-800ปี 63
ครับ
อ่า
ปุ๋ยสูตรก็ประมาณ600กว่าบาทแต่ณ
อ่า
วันนี้ปี64 65เนี่ย
เท่าไหร่
ยูเรียก็ขึ้นมาเป็น 1,500 ตอนนี้ตกยูเรีย 1,800 ถึง 1,900
นั่นเห็นไหมน้องคิงลองดูดิ
โอ้โห นี่
มันไม่ใช่ว่าขึ้น20-30%แบบที่ทางด้านของกรมการค้าภายในเขาบอกนะ
มันเท่าตัวกว่า
มันเป็นเท่าตัวหรือเกินกว่าเท่าตัวด้วย
เท่าตัวเท่าตัวปุ๋ยสูตรเราตัว600-700ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 1,400 ถึง 1,500 ณวันนี้นะ
โอ้โห นี่ไง
โอ้โหมันขึ้นมาเยอะมากนะครับเนี่ยเอาแล้วอย่างนี้เกษตรกรทำยังไงครับเนี่ย
เออ อืม
คืออย่างนี้เกษตรกรตอนนี้เริ่มทำนาเพราะเข้านาฝนฤดูฝน
ใช่ มันหน้าฝนแล้วอืม
ตอนนี้เรื่องน้ำมันเรายังจะไม่พูดถึงเท่าไหร่เพราะว่ามันมีฝนลงมาช่วย
อืม อ่า
อันนี้ก็คือแต่ว่าหลังจากหว่านข้าวไปแล้ว10 20 30 วันในชาวนาเราเนี่ยเกษตรกรส่วนมากจะใช้ปุ๋ยสูตร
อืม อืม
ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยเคมีแหละ
ครับ อืม
นะแต่ทีนี้ถ้าเรามามองกันตรงนี้ว่าผมก็ได้สอบถามรายละเอียด
อืม
ทางค้าภายในทั้งหลายๆที่ก็คือตอนนี้แม่ปุ๋ยอ่ะ
อืม
เขากำลังไปต่อแสวงหาที่อื่นนอกจาก
อืม
ยูเครนกับรัสเซีย
ฮะ
เพราะว่าอนาคตผมกลัวจะไม่มีปุ๋ยให้เกษตรกรใช้แล้วแต่ตอนนี้ผมก็รณรงค์ให้เกษตรกร
อืม
คือเราต้องช่วยเหลือตัวเราเองถ้าไม่มีปุ๋ยเข้ามาเนี่ย
อืม
เราใช้พวก พวกอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์
พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมมูลสัตว์อะไรต่างๆสารชีวภาพอืมอืม
สารชีวภาพพวกเนี้ย ครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่มันจะได้ผลประโยชน์ไม่เยอะแต่เราก็ลดต้นทุนการผลิตไปได้เยอะ
อืม ใช่
แล้วก็ที่คุยค้าไปถ้าเกิดว่ามันเป็นวิกฤตแบบเนี้ย
อืม
ราคาข้าวเราอะ
อืม
ถ้าอยู่ระดับเนี้ยแล้วก็
อยู่ไม่ได้
ปุ๋ยแพงยาแพงน้ำมันแพงชาวนาเราอยู่ไม่ได้หรอกถ้าราคาข้าวเราอยู่ระดับนี้นะ
อืม อืม
7-8 พันอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้
อืม
แต่เมื่อเช้านี้ล่าสุดจาก
อืม
อันนี้จริงแท้แค่ไหนเดี๋ยวให้ผมตรวจสอบก่อนจากบุรีรัมย์
ครับ อืม
ว่าข้าวมะลิเนี่ย
ก็ อืม
โลละ15 ถึง 17 บาท
ข้าวเปลือกใช่ไหมอ่าฮะ
ข้าวแห้ง ครับเปลือก
ข้าวเปลือกนะ15 ถึง 17ก็คือตันละ15,000 ถึง 17,000
อืม
ครับ
อืม
แต่จริงแท้แค่ไหนเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนต้องเช็คกรรมการถ้าราคาเราอัพขึ้นตามนี้ไปอ่ะ
อืม อืม
มันก็ได้แต่ทีนี้เราก็เขาจะถ้าส่งออกได้เยอะราคาของเราก็คงจะสูงขึ้น
อืม
แต่ทีนี้ปุ๋ยเนี่ยเราจะผมก็ถามว่าท่านอธิบดีมีทางแก้ไหมตอนนี้ก็ต้องตึงราคาตรงนี้ไว้ก่อนคือให้ชาวนาอยู่รอดก่อนถ้าชาวนาอยู่ไม่รอด
อืม อืม อืม
ถ้าชาวนาเลิกทำนาเพราะมันสู้ต้นทุนการผลิตไม่ไหวก็ต้องเลิกอ่ะ
อืม
อ่า
โอ้โฮ
เพราะทำแล้วไม่คุ้มทุนเนี่ยจะทำไปทำไม
มันไม่มีใครที่จะอยู่ขาดทุนไปได้ตลอดอะใช่ไหม
ครับ
อืม
ถ้าขาดทุนตลอดทั้งปีทั้งชาติเราก็ไม่ไหว
อืม เขาอยู่ไม่ได้อ่ะอืม
ครับ เราก็ต้อง
คือครั้งสองครั้งยังพอไหวแต่ถ้าขาดทุนไปตลอดเลยดูทรงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยากทำอะนะอืม
ถูกถ้าทำไปแล้วสมมติว่าเราลงทุนไป 7,000 แล้วขายได้
อืม
7,000 มันไม่คุ้มหรอกผมว่ามันเสียค่าแรงมันไม่คุ้มไง
ใช่ เสียค่าแรงละอีกอืม
ครับ
และมีอืม
คือตอนนี้ชาวนาก็เริ่มจะ ต้องหาทิศทางทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นมันก็ต้องใช้ปุ๋ยอยู่ดี
ใช่
อืม
นี่ว่า เราก็เลยบอกเอาอย่างนี้ละกันถ้าเกิดชาวนาบางคนก็โอดควรแล้วนะ
อืม ครับ
ถ้าไม่ไหวถ้าข้าวราคาอยู่อย่างเงี้ยก็ต่อไปก็จะทำไม่ไหวไง
อืม อืม
อืม
ถ้าทำแล้วขาดทุนนี่ทำไม่ได้หรอกทำ
อืม
ไม่ว่าเหมือนเราซื้อของเราซื้อของมาแล้วเราไปขายขาดทุนเราก็เจ๊ง
ใช่
อืม
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้มันหลักธรรมชาติอยู่แล้วอะเนาะอืม
ครับ
แล้วงี้จะไปทำอะไรครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทำนาแล้วเงี้ยครับคุณปราโมทย์เราหาแผนสำรอง
อืม อืม อืม
ก็ตอนนี้อาชีพทำนาเนี่ยไม่ทำนามันก็ต้องทำนาถ้าเราไปปลูกพวก
อะไรไว้บ้างครับ
อะไรพวกพืชหลังนามันก็ได้เป็นฤดูกาลถ้าปลูกกันเยอะๆตลาดก็ไม่มีรองรับอีก
อืม
อันนี้สำคัญ
คือชาวนาผมเนี่ยน่าสงสารมากที่สุด
อาใช่
อืม
คือหลายๆเรื่องก็หนึ่งกำหนดราคาเองไม่ได้สอง
อืม
แต่ทำอะไรแล้วต้องอยู่ใต้อำนาจเขาตลอดเนี่ยมันก็ไม่ไหวอ่ะผม
อืม
ไม่มีทางเลือกเลยเนาะ
ว่า
อืม
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เรานำเสนอไปยังกรมการค้าภายในในกระทรวงพาณิชย์เรานำเสนออะไรบ้างครับนายกอืม
ก็คือบอกให้ตอนนี้ให้หยุดตรึงราคาก่อน
อืม
เมื่อมา2-3 วันมีข่าวว่าจะขึ้นราคาปุ๋ยผมบอกให้หยุดก่อนนะเพราะเราปุ๋ยแค่นี้เราก็รับเต็มคืนอยู่แล้วตอนนี้
อืม อืม
1,800 1,900เนี่ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ยสูตร
อืม
1,400 1,500 เพราะฤดูกาลนี้คือฤดูกาลทำนาแล้ว
อืม
เขาต้องใช้ถ้าพาณิชย์ควบคุมท่านอธิบดีรับปากกับผมว่าท่านจะควบคุมราคาตรงนี้ไปก่อน
อืม
คือให้อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วท่านก็กำลังหาตลาด
อืม
หา วัตถุดิบจากต่างประเทศที่เข้ามาเพราะต้องนำเข้าอ่ะ
อืม
อืม
ถ้าไม่นำเข้ามาเพราะเราผลิตเองไม่ได้ไงเคมี
ใช่ ปุ๋ยเคมีประเทศไทยผลิตไม่ได้นะฮะอืมต้องนำเข้าหมดทุกเม็ดเลย
ครับ ต้องนำเข้าทุกเม็ด
อืมแล้วพาณิชย์
พอทางรับปากผม
เขาตอบรับกับเรายังไงบ้างฮะ
ก็เขาก็ตอบรับเราก็บอกว่าถ้าอนาคตต่อไป
อืม
ถ้าถึงราคาไม่ได้ถ้าขึ้นมาราคาข้าวเราจะไม่อยู่เท่านี้แล้วนะท่านอธิบดี
อืม
อืม
เพราะว่าท่านต้องอัพราคาข้าวขึ้นมาจากราคา
อืม
ข้าวขาวสักหมื่นกว่าเนี่ยอยู่ได้ แต่
อืม
มันต้องตามมันต้องขึ้นตามลูกโซ่
ใช่
ตามห่วงโซ่น้ำมันแพงปุ๋ยแพงยาแพง
อืม อืม
ข้าวเราก็ต้องแพง
ตอนนี้ข้าวขาวเนี่ยข้าวเปลือกเนี่ยตันเท่าไหร่นายกอือฮึ
ตอนนี้ตก 8,000 ถึง 9,000 บาทอะ
8,000 ถึง 9,000เราก็อยากจะให้มันเหนือเส้น10,000เนาะอือฮึ
อืม
ปรับราคาสัก 10,000 ก็พออยู่ได้ถึงเดี๋ยว
พอไหวอือฮึ
ครับ
อืม
อืมข้าวแล้วข้าวหอมนะฮะข้าวหอมตอนนี้เท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
ตอนนี้หมื่นกว่า
อือฮึ
11,000 12,000 แล้วข้าวหอม
11,000 12,000ข้าวหอมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สัก 15,000เนาะ
ข้าวมะลิ ประมาณ
อืม
ข้าวมะลินี่14,000 ถึง 15,000 ครับตอนนี้
อืมมันต้องเกินเส้นตรงนั้นขึ้นไปมันถึงพอจะอยู่ได้นะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าจะทำให้ชาวนารวยนะแค่ว่าเอาพออยู่ได้เนี่ยนะฮะ
ครับมันพอจะคุ้มทุนหน่อย เอาแค่พออยู่พอได้คือพอมีกินคือพอแต่นี่นะมีอยู่แล้วละเจ้านาเรามีอยู่
อืม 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 นี่มีอยู่แล้วนะว่างั้นเนี่ยนะ
อืม โอ้
ครับ
อืม
ฟังแล้วเป็นห่วงเลยครับคือมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
อืม อืม ครับ
บอกว่าประเทศไทยประชากรเนี่ยกินข้าวเป็นหลักเลยนะ
อืม
แต่ทำไมคนขายข้าวไม่รวยอะ
อืมนี่นะอืม
เออ
คือผมมองตรงนี้ประชากรเรากินข้าว
อืม
ปีข้าวเป็นหลักจริงแ
ใช่ครับ
อืม
ต่ทีนี้เรากินไม่เยอะ
อืม
เรากินไม่เยอะไงแต่ต่างประเทศเนี่ยที่มาซื้อเราปีเนี้ย
อืม อืม
ที่คาดไว้5
อืม
ล้านตันข้าวสารแต่เราก็ขายได้7
อืม
ล้านตันข้าวสารเพราะมันมีพวกโควิดพวกอะไรมันมามันมี
อืม อืม
อืม
พวกโรคอะไรเราก็เข้าใจตรงเนี้ย
ลดทอนลงไป อืม
แล้วก็ตู้ก็แพงอะไรค่าขนส่งมันแพงก็เลยของไม่ได้
ปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ไปแล้วไม่กลับ
ครับ
ไม่มีตู้เปล่า
อ๋อ
ถูกต้อง
มา การขนส่งก็ช้าอืม
อันนี้ก็ เป็นการเป็นของกระทรวงพาณิชย์ก็ไปไม่เกี่ยวกับชาวนาผมบอกแล้วว่าต่างประเทศต้องการข้าวแบบไหน
อืม
ชนิดไหน
เออ
ผมจะผลิตให้ตรงตามที่ต่างประเทศต้องการเราจะได้มีโอกาสส่งออก
อืม อันนี้แหละสำคัญเพราะว่าดูเหมือนว่ามันเขาเรียกว่ากุญแจคนละดอกกันนะไอความต้องการกับการผลิตของเราเนี่ยเหมือนมันจะไปช้ากันทุกทีเลย
ครับ
อืม
เขาต้องการได้ข้าวแบบนี้สมมติว่าเขาอยากได้ข้าวนุ่มนะฮะอาจจะไม่ต้องเป็นข้าวหอมก็ได้เพราะข้าวหอมมันจะแพงข้าวนุ่ม
ครับ
อืม
มันจะถูกมาหน่อยแ
ครับ
อืม
ต่ปรากฏว่าเราเองก็ไม่ค่อยได้ผลิตให้ตรงเราก็
ครับ
อืม
ผลิตแต่ข้าวขาวข้าวขาวอยู่เนี่ยเนาะ
อืม
อืม
คืออย่างนี้ ต้องให้ผมขึ้นเป็นนายกมาเนี่ยตอนนี้ผม
อืม
ก็จัดโซนแล้วนะอีสานนี่23จังหวัด20จังหวัดและอีก3จังหวัด
อืม อืม
ผมให้ทำเป็นพวกมะลิ105เป็นข้าวของอีสานไป
อ่า อืมเป็นพรีเมียมเลยอืม
แล้วก็พวกข้าวกข
อืม
6กขอะไรข้าวเหนียวจากเชียงใหม่เชียงรายลงมา
ข้าวเหนียว อืม
เนี่ยอันนี้ให้ทำข้าวเหนียว
อ๋อทำโซนนิ่งเลยว่างั้นอืม
ก็มี แต่ถ้าจากพิษณุโลกลงมาอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยผมจะให้ทำข้าว
อืม
ข้าวขาวคือข้าวขาวคือข้าวกข
อ่า
ครับ
85หรือข้าวมา
อืม ข้าวนิ่มข้าวนิ่มว่างั้นก็ขอไปห้าอืม
แล้วจาก นครสวรรค์
อืม
จาก นครสวรรค์มากำแพงเพชรมาอยุธยาผมจะให้ทำข้าวกข79กับกข87 87 คือเป็นข้าวพื้นนุ่ม
อืม ข้าวพื้นนุ่มอืม
อันนี้ จากเชิงเทรานครนายกก็จะทำข้าว87กับ85 43อันนี้เราจะระบุเลยเพราะว่าตอนนี้ผมทำจากสุพรรณนี่นครปฐมคือไม่สเปซสปาไปแต่ก่อนละ
อ่า อืม อืม ดี
เรา
อืม
ครับดีดีอืม
เวลา พอเวลาเราขายเนี่ยเจ๊มันก็จะมาขูดได้แล้วการ
อืม อืม อืม
อืม
ปลอมปนมันก็เอาไปเอาข้าวเราเนี่ยไปปลอมปนที่เราทำเป็นแต่ละโซนแต่ละโซนเนี่ย
เวลาปลอมปนเนี่ยชาวนาไม่ได้ปลอมปนเองนะผมกลับเรียนนะท่านผู้ฟังนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ชาวนาปลอมปนไม่เป็นหรอก
คนขายข้าวนี่แหละเขาเอาไปปนชาวนาเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีพลังอำนาจในการที่ปนข้าวเองหรอกผมจะบอกให้
โอ้แล้วชาวนาแล้วกลายเป็นว่าชาวนาต้องมาเดือดร้อน
อืม เออ
เนี่ยคือ
ถูกไหม
อืม
ตลาดกลางอ่ะเขาซื้อข้าวเนี่ยเอาอย่างไอ้คันนี้มาเอา87ไอ้คันนี้มา85ไอ้คันนี้มาข้าว90
อืม อืม อืม
วันก็มาเทรวมมันกองเดียวกันไป
นี่ไง
อืม
แต่พอเวลาไปขายเป็นข้าว87ข้าว
เออ อืม
79เป็นข้าวดีไป
อืม
นี่ก็โทษกันอันนี้เราไม่โทษเขาหรอกเรื่องของเขาแต่ว่า
อืมไม่ได้นะ
มันจะทำให้เสียไง
มันเสียที่
ต่างประเทศ เขาซื้อไปแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
เขาก็ว่าข้าวเราไม่มีคุณภาพ
ใช่
อืม
ลงสีก็โทษชาวนา
อืม
ส่งออกก็โทษชาวนา
อืม
ชาวนารับเวรรับกรรมมาตลอดแต่ตอนนี้ผมไม่แล้ว
อืม อืม
นี่โซนนี้เราลงสีต้องซื้อตรงนี้นะซื้อข้าวหอม
อ๋
อืม
ก็ซื้อ
อ
อืม
ข้าวหอม
อืม
ซื้อข้าวคุณจะเอามาปนมาปลอมไม่ได้แล้วแต่คุณจะทำเทคนิค
ไม่ได้
แต่
อืม
อย่าเอาชาวนามาเป็น เครื่องมือไม่ได้ผมไม่ยอม
อ๋ออย่างนี้ดีครับท่านนายกแล้วก็ขึ้น100.5ของเราเนี่ยพร้อมที่จะเรียกว่าช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่จะบอกชาวนาว่าอ้าวพี่น้องอุตรดิตถ์พิษณุโลก
ครับ
เออ
ปลูกอันนี้
ครับ
จัดโซน
อ้าวพี่น้องโคราชปลูกอันนี้พี่น้องนครสวรรค์ลงมาปลูกนี่บอกเรามา
ก็เดี๋ยวเรียนท่านนิดนึงว่าถึงนะ
นะ อืม อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเขาต้องการพวก
อืม
เคมีอินทรีย์เคมี
อืม อืม
อินทรีย์ชีวภาพอะไรพวกนี้ให้ติดต่อประสานงานมาที่สมาคมหรือที่ตัวผมโดยตรงเลย
อ่าอืม อืม
อืม
เดี๋ยวผมจะจัดหาให้เพราะผม ต้องดูก่อนว่าสารชนิดนี้มันดีไหมมันมีประโยชน์ไหมถ้าไม่มีผมไม่เอาเพราะว่ามันต้อง
อืม อืม
อ๋อ
ดีต้องใช้แล้วผมทดลองแล้ว
อืม อืม
เนี่ยติดต่อประสานงานมาที่เบอร์ผมนี่ได้เลยครับ
อ่าครับผม
ครับผม เอ๊ะทีนี้ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่ว่าเจอมันมีปุ๋ยปลอมแปลงด้วยนี่ถูกไหมฮะ
เออต้นฤดูฝนที่ไรมีปุ๋ยปลอมทุกทีเลยนายก
เออ แล้วอย่างนี้เราทำไงฮะเนี่ย
แก้ไงดี
คือไอ้พวกมิจฉาชีพไอ้พวกที่แสวงหาผลประโยชน์กับชาวนาไอ้ก่อหลังชาวนาเหมือน
อืม อืม
มันก็คือไป เอาของดีๆทีแรกเอาไปดีๆไปให้กับชาวนาพอหลังมาก็เอาของปลอมมาให้เขา
อืม
ชาวนาเราบางครั้งตรวจสอบไม่ได้ไงแต่ถ้าผ่านสมาคมผมนี่ จะต้องของ 100% ถ้าไม่ 100% ผมจะไม่ให้เกษตรกรถ้าไม่ต้องมาหาผมนะพวกปุ๋ย
อืม
แต่ถ้า
อืม
อืม
เข้ามาในนามสมาคมผมแล้วเนี่ย
อืม
เพราะผมจะต้องดูแลเกษตรกรผมยึดเกษตรกรเป็นหลัก
อืม
เพราะอย่างอื่นผมไม่ผมต้องดูแลคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาและเกษตรกร 4,600,000 ครัวเรือนเนี่ย
อืม
ผมต้องดูแลครับผม
อืมอ้าวอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะท่านนายกนะอืม
อืมอืม
ครับผม
เออเออเอออ่ะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
วันนี้ก็เพียงแค่นี้แต่ถ้าเกิดมีอะไรที่จะอัปเดตเคลื่อนไหวหรือจะบอกกล่าวไปยังคนในสมาชิกของท่านของชาวนาทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เนี่ยนะฮะก็
อืม
ครับ
บอกมาทาง100.5นะยินดีนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปราโมทย์เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยฮะโอ้โหฟังแล้ว
อืม อืม